น้องเอาอะไรมาให้พี่ เนี่ยเอ็งติดจากคลิปก่อน <laughs> โอเคก็เป็นเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปน้องเอาอะไรไหมพี่ <laughs> พอเถอะ ต้องดูด้วยนะครับพี่ วันพุธสะดุดมีม แสดงว่าตั้งใจส่งมาวัน ผมว่าผมเคยดูแล้ว ผัวเดี๋ยวมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มี เหมือนเดิมเป๊ะ เดี๋ยวนะเพิ่งส่งมา2 ชั่วโมงที่แล้ว นี่ไม่ได้ดูคลิปพี่เหรอพี่เคยดูแล้วน้องมีมนี่มันบุกมาถึงนี่เลยเหรอ หมูกำลังหมด <laughs> คนละศาสนานี่ถือว่าบาปหรือเปล่า น่าจะบาปอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีไม่น่าหัวเราะเลยกู AI Shang Channel คนที่กั้นขำก็แบบ น้องเอาอีหยังมาให้อ้ายเบิงโอ้ชื่อดีชอบ เดี๋ยวนะ จะมันคืออะไรอ๋อ ผมเคยเห็นมีมนี้ละ แล้วจะมีคนใส่เสื้อเหมือนกันมา แต่อันนี้มันไม่เหมือนอันที่ผมเคยดู มันลดราคาเหรอหรือยังไงทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า ผมรำคาญเอฟเฟกต์เสียงหัวเราะชิบหาย เดี๋ยวผมปิดให้แล้วกัน แล้ว โอเคพวกใหญ่นี่กั้นขำ เอาคนที่4แล้ว ในมีมที่ผมเคยดูนะสุดท้ายเขาจะฮากันหมด ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อทั้งกางเกงแม่งเหมือนกันหมด คนที่5ดูซิมัน มีคนที่6มันไม่ใครแม็กอะอร่อยมีตังนี่ครับน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู
เจ้าอยากได้อีหยังหลายที่สุด
อยากได้อะไร
ฮะอีหยังนะ
บาร์บี้ ทำไมอ่ะ
ฮะอีหยัง
บะหมี่
อ๋อเจ้าอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้บ่ เอ้า ขอโทษเด้อเจ้ากดติดตามข่อยใน TikTok อยู่บ่
กดอยู่
เจ้าอยากได้อีหยังหลายที่สุด
บาร์บี้
สบายดีนะครับแต่ ชา มันก็ไม่แปลกนะเพราะบางทีบางครั้งเราก็อยากได้ตุ๊กตาอย่าง อีหมากระดิ่งกับอี ปักหน้ายิ้มเนี่ยผมก็อยากได้ น้อง MK ส่งรอบที่5ครับไม่มีอะไรมากตามคลิปเลยถ้าอีโมจิมีเสียง ยายะ ก็พอนะ อันนี้ โอเคโอเค มีกัดฟันด้วยโอเค อ่า อ่า ผมเคยทำมีมนี้ไป แต่ไม่ใช่มีมอีโมจินะมันเป็นรูปเครื่องบินอะเครื่องบินขำน้องอิทธิฤทธิ์น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู เกือบไม่ล้มเว้ย ลองรองเท้าบิน ตรงคอนเซ็ปต์ <laughs> วันพุธมันต้องประมาณนี้ น้องเอาอะไร พี่ดูเนี่ย มาอีกแล้วสับสนหลายคนเหลือเกิน
กรณีที่ยื่นแขนยื่นหัวออกไปเนี่ยจะมีการตัดการทำงานของลิฟต์ทันทีค่ะแต่ยังไงก็ตามไม่ควรให้ผู้ปกครองใช้ลิฟต์ตามลำพังนะคะ
ไม่เชื่อ
ควรจะมีเด็กดู
สลับกันแล้วส้วมโรมัน เมนูใหม่ที่ผู้ชายชอบเมนูอะไรสิ แกงกะหรี่ใส่
แกงอะไร แกงกะหรี่ใส่หีเป็ด
<laughs> ป้าคิดได้ไงวะ อ๋อมันตกใจเดี๋ยว ว่าแต่รสชาติมันจะเป็นไงวะ แกงกะหรี่ใส่ นั่นแหละ พี่ฮะมีขนกี่เส้นฮะ นี่ครับพี่ชีวัตนัตสึนารุโตะซาโตชิเอเรนพีสเดอร์ นี่มันเอาชื่อเราไปไหนไม่ได้ เพื่อนที่คบกันมา10 ปี
กินเหล้าไปเพื่อน
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ก็เพิ่งคลอดลูกอ่ะ
โอ้
ฮะ
เด็กเพิ่งเจอกันวันสองวันกับเพื่อนที่คบมาเป็น10 ปีเลือกเด็ก
เออใครจะเหมือนมึงอ่ะคบเพื่อนที่คบมา20 ปีมึงเลือก
<laughs> ใครเพิ่งคลอดนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพิ่งคลอดลูกอ่ะ
อ๋อเพื่อนเสื้อสีม่วงเพิ่งคลอด วันพุธก็มากับเขานะครับน้อง
ジョン・スミス。
วันนี้ผมเองก็มาครับพี่ <laughs> ชีน่า <laughs> โอเคได้ดูท่าจะเป็นมีมที่สายยางน้ำมันแรงมากแล้วเขากำลังเป่าปี ทำท่าเป่าปีแต่เป็นไม้ขัดส้วมผมไม่ได้สปอยผมแค่เดาตามนิสัยคน react อย่าไปยืนบนชักโครกนะครับมันอันตราย เคยมีคนไปนั่งยองแล้วชักโครกมันแตกบาดดากมาแล้วเฟิร์สซังอยากกินคุกกี้ครีมค็อกเต็ด ส่งครั้งที่55มั้งครับพี่ อายาสุจิยูกิโตะมันห่างไกลจากคำว่าชีวะแล้วนะเนี่ย รบกวนตัดต่ออีกแล้วนะครับจากกิฟมี AI นั่นเอง
ช่วยแต่งให้รูปหนูกับแฟนมาอยู่ด้วยกันหน่อยค่ะ
อ่าฮะ งานฟรีซะด้วย แล้วกิฟมี AI ก็ออกแนวพี่เจมเลย ทำคลิปพี่เจมดีกว่าพรุ่งนี้จะทำคลิปพี่เจมดีกว่า อือหือ โอ้เทพเหลือเกิน อย่างที่ผมเคยบอกนะผมทำไม่เป็นนี่ครับ เดี๋ยวเขาพี่แกทำอะไรต่อ <laughs> พี่เจมส์ชัดๆแบบนี้ ยกให้เป็นพี่เจมส์ของประเทศเราเนี่ยครับ เคยดูไม่เด็กน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู จริงเหรอ ไม่เด็กจริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะไล่ซีรีส์ให้ฟัง โอเคมีซีรีส์ที่เราเคยดูแล้วไม่เด็กเนี่ยครับนี่1ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอันที่2ขวัญฟ้าหน้าดำเด็กทุกวันนี้งงนะสิขวัญฟ้าหน้าดำเสร็จก็มี แก้วหน้าม้าด้วย เกาะเพชรเจ็ดสี โอ้ยมีอีกเยอะ ถ้าใครทันพวกนี้ไม่เด็กเชื่อเถอะ น้องด้านในวันเสาร์ไม่ได้ออกขอออกวันนี้ได้ไหมครับต้องดูก่อนว่ามันซ้ำไหม
ครับ จะเอา เรียกเมนูนะครับ สองเมนูนี่ครับ
คัตสึด้ง
คัตซิดงครับ มีคัตซิดึงมั้งครับ
คัตสะดุ้ง ไม่เป็นไรตรงคอนเซปต์อีกสักอันบ้านไงจะใครละใครละกันเลยทีเดียวออฟชีวาตคิดแคปชั่นไม่ออกอีกแล้วภาค2ฉันจะออกคลิปให้ได้เลย ออฟชีวาตกันหรือ ได้แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่นซีโร่ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลด100 บาทลิงก์อยู่ข้างล่าง <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับผัดเผ็ดอีกสักอันไม่มีอยู่จริงน้องต่อเตอร์นะครับน้องเอาอะไรไม่พี่ดูแคปชั่น Good job my friend อ่าฮะเดี๋ยวดูซิคำนี้จะหลุดออกจากปากผมไหม โอเค โอเค get อย่าหาทำนะครับ โอเค กูชอบ my friend ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้โห หัวเราะจนเหงื่อออกหัว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้